รู้จักก่อนเที่ยว จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมืองร้อยเกาะ เงาะอร่อย หอยใหญ่ ไข่แดง แหล่งธรรมะ เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่มากที่สุดของภาคใต้ เป็นเมืองท่าขนส่งสินค้ามาตั้งแต่ครั้งโบราณ สุราษฎร์ธานีมีแม่น้ำและลำคลองสายสำคัญเช่น แม่น้ำตาปี แม่น้ำพุมดวง คลองแสง คลองศก และคลองยัน โดยเฉพาะแม่น้ำตาปี อันเป็นแหล่งที่ตั้งสำคัญที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเรียนรู้วัฒนธรรมและวิถีชีวิตริมคลองอย่างมีคุณค่าและน่าสนใจคือ ตำบลคลองน้อย ที่มีพื้นที่ราบลุ่มริมฝั่งแม่น้ำ มีแหล่งธรรมชาติกระจายไปทั่ว ล้อมรอบไปด้วยลำคลองหลายสาย ที่มีเนื้อที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย ไร่ หรือ ยี่สิบเก้า ตารางกิโลเมตร คลองน้อยเป็นตำบลหนึ่งของอำเภอประกอบด้วย เก้า หมู่บ้าน ประชากรเกือบ สี่พัน คน เป็นชุมชนที่ตั้งถิ่นฐานทำมาหากินในละแวกคลองเล็กคลองน้อย ตลอดจนที่ขุดโดยแรงคน รวมกันทั้งสิ้นนับร้อยคลอง ซึ่งได้รับการขนานนามว่าชุมชนคลองร้อยสายของแม่น้ำตาปี สายน้ำตำนานสำคัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานี คนภายนอกชุมชนเรียกคนย่านนี้ว่าคนในบาง ซึ่งชาวชุมชนก็ยอมรับสรรพนามดังกล่าวและบอกตัวตนเองว่าเราเป็นคนในบาง มีวิถีชีวิตเหมือนพี่น้องผองชาวสัมพรำหรือสวนผสมผสานนั่นเอง ระบบนิเวศและวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะพื้นที่ เหมาะแก่การท่องเที่ยวพักผ่อนชื่นชมความงาม ทัศนียภาพสองฝั่งคลอง ณ ตำบลคลองน้อย ซุ้มประตูอันสวยงามแสดงความเป็นเอกลักษณ์ของคลองน้อย คุณสุมาศอินทรมณี ประธานชมรมท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ตำบลคลองน้อย ผู้มีส่วนร่วมและผลักดันแนวคิด และมีส่วนช่วยในการบริหารจัดการการท่องเที่ยวที่มีชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม ในการกำหนดทิศทางของการท่องเที่ยวบนฐานคิดที่ว่า ชุมชนเป็นเจ้าของทรัพยากร และเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจากการท่องเที่ยว โดยการนำเอาทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ชุมชน ประเพณีวัฒนธรรม วิถีชีวิต และภูมิปัญญาในชุมชนมาเป็นต้นทุน เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีความรักในบ้านเกิด ให้มีการพัฒนาอย่างยั่งยืนแบบเศรษฐกิจพอเพียง นายสุนทรเทพจินดา เจ้าของภูมิปัญญาทำเบ็ดตกกุ้ง ผู้มีความเชี่ยวชาญในการทำเบ็ดตกกุ้งแม่น้ำแบบไม่เหมือนใคร โดยสั่งสมจากประสบการณ์จากชีวิตริมคลองมาอย่างยาวนาน เบ็ดตกกุ้งของลุงทำมาจากไม้ปอ ไม้ขนาน ไม้หลาโอน ราคาตามเนื้อไม้และความยาวของคันเบ็ด นางรสสุคนเรืองจินดา เจ้าของสวนมะพร้าวมหาอุด เจ้าของสวนมะพร้าวมหาอุดกล่าวว่า เป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่หายาก ว่ากันว่าไปทำเครื่องรางของขลัง เป็นสิริมงคลแก่ผู้บูชา เป็นมะพร้าวที่มีมูลค่าสร้างเงินทองแก่ผู้เป็นเจ้าของได้อย่างมากมาย เพราะเป็นที่ต้องการและหาดูได้ยาก กลุ่มผ้าบาติก โดยการดูแลของคุณเบญญาภาขุนวิไล กลุ่มผ้าบาติกนี้ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เกิดจากการรวมกลุ่มของแม่บ้านที่มีความสนใจหาทางเสริมรายได้ให้แก่ครอบครัว เมื่อว่างจากการทำสวน รายได้ของกลุ่มรับทำตามคำสั่งของลูกค้า รายได้ที่มีเข้ามาในปัจจุบันนั้น สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทต่อเดือน แรกเริ่มนั้นได้รับการสนับสนุนจากอบต.คลองน้อย เป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ในปัจจุบันนี้ กลุ่มบาติกมีเงินหมุนเวียนภายในกลุ่มอย่างเพียงพอ โรงปอกมะพร้าวของคุณสุวิทย์เหมวิเศษ โรงปอกมะพร้าวเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนโดยรับซื้อทั้งสวนมะพร้าวใกล้เคียงและต่างพื้นที่ เพื่อให้เพียงพอกับความต้องการของตลาด มะพร้าวที่ปอกเสร็จแล้วจะถูกส่งไปขายในหลายจังหวัดทั่วประเทศ เปลือกก็จะย่อยสลายส่งร้านขายต้นไม้และดอกไม้ ส่วนกะลาทำถ่านอัดแท่ง หรือไส้กรองน้ำดื่ม และที่โรงงานจะใช้แรงงานเป็นพื้นที่เพื่อสร้างงานให้แก่ชุมชน ผลิตภัณฑ์กะลามะพร้าว โดยคุณสุวรรณี ณ พัทลุง ผลิตภัณฑ์กะลามะพร้าวก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เดิมริเริ่มจากการสอนงานสานต่างๆให้แก่เยาวชนที่เข้ามาศึกษางานศิลปะ จากนั้นจึงกลายเป็นแรงบันดาลใจให้แก่ครูแดง นำเอากะลามะพร้าวมาสร้างสรรค์งานศิลปะให้แก่ทุกคนที่ชื่นชอบรูปแบบได้ซื้อหา และครูได้นำเอาผลิตภัณฑ์ไปจำหน่ายในแหล่งช้อปปิ้งตลาดริมน้ำตาปีสร้างรายได้ให้กับครอบครัว อนุรักษ์ปลาเสือ โดยคุณผันจงอักษร ลุงผัน เลี้ยงปลาเสือมาเป็นเวลาสามปีเศษ เนื่องจากตระหนักดีว่าหากไม่ช่วยดูแลอนุรักษ์อาจสูญพันธุ์ได้ และได้ค้นพบว่าธรรมชาติของปลาเสือ ชอบพ่นน้ำลายใส่แมลงที่เกาะบนกิ่งไม้ที่ไม่สูงนัก ให้ตกลงมาเป็นอาหาร ลุงผันจึงทดลองใช้เนื้อหมูมาแขวนแทน จากปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น เป็นสิ่งแปลกตาแก่ผู้พบเห็น และนิยมมาแวะเวียนชมการกินอาหารของปลาเสือที่ลุงผันตั้งใจอนุรักษ์ไว้ ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติแก่ทุกๆคนได้ วัดบุญบันเทิง มีพระมหากำธรสัญญโตเป็นเจ้าอาวาส เป็นวัดเก่าแก่ สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด มีความสวยงามโดดเด่นอยู่ในคุ้งน้ำบ้านคลองน้อย วัดนี้มีสิ่งเก่าแก่ที่มีคุณค่าหลายประการเช่น ต้นไทร กุฏิเรือนโบราณอายุร้อยปีเศษ ซึ่งมีราคาก่อสร้างในสมัยนั้นเพียง หกร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถึงสี่หลัง ซึ่งทางวัดได้เก็บอนุรักษ์ไว้ให้ชนรุ่นหลังได้ศึกษาค้นคว้าต่อไป อู่ต่อเรือ โดยมีคุณวุฒิภากรนันทเกษตร หรือช่างกบ ซึ่งได้รับการถ่ายทอดขั้นตอนการต่อเรือจากบรรพบุรุษ ด้วยความรักและเอาใจใส่ในอาชีพช่าง ทำให้เขาเป็นช่างฝีมือคนเดียวและทีมงานอีกสามคน ที่ทำเรือล่องอยู่ในแม่น้ำลำคลอง แล้วแต่ขนาดความต้องการของลูกค้า และที่เขาได้ทำมากที่สุดก็คือขนาด แปดถึงสิบ คน โดยใช้เวลาหนึ่งเดือนต่อหนึ่งลำ ในราคาลำละประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ผลิตภัณฑ์จากต้นจากของคุณอมรหนูมาศ ทั้งสองฝั่งคลองของตำบลคลองน้อยเต็มไปด้วยต้นจากที่เกิดขึ้นโดยความสมบูรณ์ทางธรรมชาติ และมีความสำคัญในระบบนิเวศที่ป้องกันการทลายของตลิ่ง และชาวบ้านในชุมชนนำเอาต้นจากมาใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าเช่น เปลือกใช้ทำไม้ตับจากแทนไม้ไผ่ ใบจากเย็บเป็นตับใช้มุงหลังคา ยอดอ่อนใช้ทำใบยาสูบ และจักสานวัสดุต่างๆ ใบจากใช้ห่อขนมที่แสนอร่อย ประมงพื้นบ้าน โดยคุณจันยายี่สิบ หรือลุงเล็ก ลุงเล็กมีบ้านอยู่ริมน้ำที่สวยงามร่มรื่น ลุงหาปลาหากุ้งอยู่ในคุ้งน้ำนี้มาตั้งแต่เด็ก ทำให้ลุงรู้จักสายน้ำนี้เป็นอย่างดี ลุงเรียนรู้การใช้ธรรมชาติอย่างมีคุณค่าและยั่งยืน ลุงจะคอยพร่ำสอนเด็กๆที่แวะเวียนมาศึกษาหาความรู้ ถึงวิถีชีวิตในคุ้งน้ำนี้อย่างน่าสนุก โฮมสเตย์ของคุณพิเชษฐ์เนตรเจริญ เป็นที่พักที่มีสิ่งแวดล้อมสวยงาม จัดได้อย่างลงตัวและกลมกลืนกับธรรมชาติ ลักษณะบ้านแบบโบราณ ผู้เข้าพักจะต้องปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติที่เรียบง่าย จึงเป็นสถานที่ที่ได้จับจองเข้าพักบ่อยครั้ง โรงเรียนฝึกลิงเพื่อการเกษตร ของคุณนิรันดร์วงศ์วานิช คุณนิรันดร์ได้รับการถ่ายทอดขั้นตอนเทคนิควิธีการฝึกลิงจากบิดา เป็นเวลา ยี่สิบ ปีเศษ ซึ่งเขาได้คิดค้นรายละเอียดต่างๆจากประสบการณ์ คุณนิรันดร์เล่าว่าคนที่ฝึกลิงจะต้องมีความพร้อมสองประการคือ เป็นคนรักลิง และมีความอดทนสูง ที่โรงเรียนแห่งนี้มีวัตถุประสงค์ฝึกลิงเพื่อใช้งานเก็บมะพร้าวแต่เพียงอย่างเดียว การได้เรียนรู้เรื่องราววิถีชีวิตคนไทย นอกจากสร้างมูลค่าในการท่องเที่ยวแล้ว การได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ระหว่างชุมชนในท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวผู้มาเยือน กลายเป็นความสัมพันธ์อันดี มีความประทับใจ ความภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยของเรายิ่งนัก
นักสืบนักสืบสายน้ำลองตามเรามาสิมา แมลงน้อยในทารา มีชื่อว่าอะไร
นั่นแน่เจ้าชีปะขาวหางยาวว่ายน้ำเร็วไว ข้างตัวมีเหงือกหายใจโบกไสวอยู่กลางน้ำเร็ง
นักสืบนักสืบสายน้ำลองตามเรามาสิมา แมลงน้อยในทารา มีชื่อว่าอะไร
ตัวอ่อนนอนปลอกน้ำทำรังจากกวนเม็ดทรายบางตัวเก็บเศษใบไม้ ห่อหุ้มร่างกายเหมือนบ้าน
นักสืบนักสืบสายน้ำลองตามเรามาสิมา แมลงน้อยใน